Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Interview. Met Interview.
เอาใครที่กำลังติดตามไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะครับ ผ่านทาง TikTok นะฮะวันนี้เรา TikTok อย่างเดียวไหมครับ TikTok หรืออ๋อด้วยทุกช่องเอางั้นพูดไปแล้วเรียบร้อย ช่องฟ้าช่องดำและช่องแดง <laughs> ต้อนรับนะครับ PAMI
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ Hi guys, I'm PAMI.
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ PAMI นะคะ
ว้าว ได้มาพี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ได้สัมภาษณ์แบบศิลปินอยากสัมภาษณ์มากๆ จริง ๆ ตั้งแต่แบบทำงานมาตลอดก็คุยกับศิลปินอย่างเงี้ยแต่ว่าจังหวะยังไม่พอดี
อ่า
แล้วก็เพิ่งเห็นเพลงของเราเมื่อสักประมาณแบบเนี้ย2 อาทิตย์ตอนนั้นอะที่แบบปล่อยมาอุ๊ย MV ดูแบบโอ้ summer จังเลย ดูแบบเพลงก็แบบดึบๆคือก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดี ตอนนี้แบบศิลปินไทยก็ทำเพลงสากลกันเยอะเนาะใช่ไหมมันก็เป็นการเปิดใช่ไหมเรามองอย่างนั้นไหมครับว่าพอเนื้อมันเป็นภาษาอังกฤษปั๊บเนี่ยมันทำให้แบบไปหาผู้ฟังคือทั่วโลกทั่ว
ใช่ใช่
จักรวาลแล้ว
แพมคิดว่าใช่นะคะ คือความจริงแบบภาษาอังกฤษมันเป็นเหมือน international language อยู่แล้วที่คนใช้กันเยอะ
ครับ
แล้วพอแบบว่าเราทำเพลงภาษาอังกฤษเนี่ย คนมันก็จะเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นด้วยอะไรด้วย แล้วก็
อ่ะ
เหมือนช่วงนี้ก็มีแบบว่า ศิลปินไทยที่แบบทำเพลงสากลกันมากขึ้น แล้วก็แบบรุ่นพี่ของแพมแบบว่า พี่อลินอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ทำเพลงอังกฤษอยู่แล้วด้วย
ครับ
แพมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะที่แบบว่าศิลปินไทยจะได้แบบเติบโตในด้านแบบสายอินดี้สากลมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเราก็อินดี้มา
ใช่ค่ะใช่ใช่
ก็อินดี้แหละนะ ชอบแบบนี้ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของซิงเกิลล่าสุดเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว Pretty Dirty
<laughs> Pretty Dirty ค่ะ
Pretty Dirty เนี่ยพี่เห็นคนมาคอมเมนต์บอกว่า เราอะเข้าไปคอมเมนต์ว่าขอบคุณทุกคนนะแสนวิวแล้วแต่ตอนนี้มัน400,000แล้วมัน
Oh my god
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้ก็คือความจริงแบบ
ว้าวมาก
เราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบว่าเหมือน มา มามากกว่าเพลงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนได้100,000วิวคือก็แทบจะกระโดดโลดเต้นแล้วเพราะปกติในช่องทางเพลงของเราอันนั้นอะคือมันไม่ได้มียอดวิวเยอะอยู่แล้วค่ะก็อาจจะมากสุดแค่หมื่นวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เห็นแบบเป็นหลักหมื่นแล้วอยู่ๆทำไมมันถึงแบบ
ใช่แล้ว น่าจะอัลกอริทึม
boost อะ <laughs> ทุกคนก็จะบอกว่า algorithm bring me here
แล้ว แล้วคือเก้าอี้ก็คือต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคือ
นะครับ
ฉันจะหายลงไปละเอาจริงโอเค
<laughs>
<laughs> คือแบบอัลกอริทึมมันแบบทำงานดีมากแล้วคือเหมือนคอมเมนต์ก็แบบขอบคุณอัลกอริทึมขอบคุณอัลกอริทึมเออเราก็ขอบคุณอัลกอริทึมมากเหมือนกันค่ะจริงๆขอบคุณอัลกอริทึมมาก
ไม่แต่เอาจริงๆพี่ว่ามันก็น่าจะเป็นที่เพลงด้วยแล้วแบบ MV ด้วยไหมที่ beat เพลงนี้มันมีจังหวะหน่อย
เออ
groove มันมี groove ที่มันไม่ได้แบบช้าเพลงเราที่ออกมาประมาณ4เพลงพี่รู้สึกว่าหนึบหมดเลยใช่ป่ะหนืดหนืดอันนี้มันเป็นเทรนด์ป่ะของแบบ
อ่า
Gen Z นะ
ความจริงเหมือน
พี่ให้เราเป็น Gen Z
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณได้เป็น Gen Z คือความจริงเพลง
<laughs>
Pretty Dirty อะค่ะคือมันจะค่อนข้างแตกต่างกับ สามเพลงซิงเกิลก่อนหน้านี้มากๆเพราะว่ามันจะเหมือนมันจะมีแบบจังหวะแล้วเราจะเน้นเบสนิดนึงคืออยากบอกไว้ก่อนว่าแบบเพลงเนี้ยคือแพมก็มีขึ้นไว้ก่อนตอนแรกๆตอนที่ทำเพลงแล้วมันก็จะให้
ครับ อืม
feel เหนื่อยกว่านี้มากๆแต่ว่า
อ่า
ในทีมแบบทำเพลงอ่ะคือทำได้ต้นหนนะคะต้นหนเนี้ยคือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ของทำเอง
ครับ
แล้วเขาก็เก่งมากๆเขาก็แบบเออคิดลายเบสนู่นนี่นั่นขึ้นมาแล้วก็ได้พี่หมูที่เป็นเหมือนพี่ในค่ายแล้วก็เป็น Executive Producer ให้ทำด้วยเนี่ยก็ช่วยแบบกันดูและอย่างสุดท้ายเลยก็คือได้พี่โน่เนี่ยแหละค่ะได้พี่โน่ที่เป็นผู้หัวหน้าค่ายจุยซี่อะค่ะคือพี่โน่เขาก็เป็นคนช่วยเรื่องเมโลดี้ทำหนักมากเพราะว่าเมโลดี้ตรงท่อนฮุก
ค่ะ ครับ อ่า
ของแพมมันตอนแรกมันแบบ เหมือนมันจะติด เหนื่อยหรืออะไรก็ไม่รู้มันไม่จำเลยอะ แล้วพี่โน่ก็แบบแพมมานี่มานี่มานี่พี่มีเรื่องคุยแล้วก็แบบโอเค เนื้อเอ้ย hook เอาเป็นตึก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 แบบให้มันทีๆไหมแล้วทำก็แบบ
อ่ะ ให้มันมีอะไรที่มันตามได้หน่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วทำก็แบบเฮ้ยพี่ไอเดียดีมากก็เลย นั่นแหละค่ะความจริงได้คนช่วยเยอะมากในเพลงนี้เหมือนกัน
คือต้องบอก นี่ไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วศิลปินก็ต้องเริ่มขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ แพมก็เป็นแบบนั้นก็คือทำเพลงเองเขียนเพลงเองแล้วก็มันก็เลยจะกลายเป็นตัวตนของเรามากๆเสร็จแล้วก็มาปรับ ทุกอย่างแล้วมันก็ลงตัวออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ในเพลงนี้เรื่องเนื้อหาเมื่อกี้เราเลยเปิดนะเลยให้แบบฟังก่อนเลยแล้วก็เข้ามานะครับนี่คือเพลงจาก PAMI นะฮะ PAMI เนาะเป็น PAMI เป็น
PAMI ค่ะ
AKA นะเป็นชื่อใหม่
เป็นชื่อใช่ค่ะชื่อใหม่ให้มันแบบเติมตัวไอเข้าไปนิดนึง <laughs> จะได้ดูมีอะไร
PAMI
PAMI ใช่ค่ะ
PAMI นะไม่มีนะ PAMI
พามิพามิค่ะ
PAMI
PAMI
PAMI นะครับแล้วก็ซิงเกิลนี้คือ Pretty Dirty Pretty Dirty นี่มันมายังไงอะครับทำไมมันถึง กลายมาเป็นเพลงนี้ ดูหงอย
<laughs> คือ
ดูแบบเศร้าไหมหรือว่าแบบ
Pretty Dirty มันเป็นเพลงแบบว่าคือ ถ้าฟังดีเราจะรู้สึกอะสนุกกับแบบว่าจังหวะอะไรของมันแต่ว่าคือมันก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะแกล้งผู้ชายหนึ่งอะค่ะ
อ่า
ใช่ก็คือเหมือน เราก็จะพูดในทำนองแบบว่าเออ ฉันรู้ว่าเธออยากจะไปเที่ยวหรือทำอะไรมากกว่านั้นแต่ว่าเธอก็รู้นะว่าที่ฉันหมายถึงอะคือแบบเออเราก็อาจจะแค่ไป ซ้อนมอไซค์กันเฉยๆอะไรประมาณนั้น <laughs> คือ Pretty Dirty มันก็จะตามชื่อค่ะแบบ
<laughs> เออเออ
Pretty ที่แบบว่าแบบน่าสงสารแล้วก็ dirty ก็คือแบบทะลึ่งทะลึ่งอะไรแบบว่า
พี่ได้น่าสงสาร
dirty ในความหมายแบบว่าคิดทะลึ่งอะไรหรือเปล่าที่ตอนสุดท้ายเราจะมีแบบ
อ่า
เหมือนแนบแนบไว้ให้ในตอนสุดท้าย
นี่ไงเหมือนอย่างในท่อนที่เป็นฮุกป่ะคะ How long can you hold me when you go for a ride
ใช่ค่ะ
สรุปใครขี่ เขาขี่หรือเราขี่หรือเราไปด้วยกัน
ก็ How long can you hold me when we go for a ride ก็คือก็แล้วแต่ค่ะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่า
เออ
<laughs> เปลี่ยนเรื่องได้ไหม
<laughs> เราจะขี่หรือเขาจะขี่
<laughs> ก็คือเขาต้องเขาคือเราต้องขี่ แล้วเขาก็ต้องโฮสเราไงคะ
เขาต้องโฮเราอาจจะนั่งหน้าเราอาจจะนั่งหน้าเขาจะโฮเย่มันอาจจะเป็น feel นี้ไม่ใช่นั่งหลังถูกไหม
ใช่ก็เรานั่งเราขี่แล้วเขาก็ต้องโฮสเรา ใช่ ใช่
<laughs> โอเคแล้วก็ในท่อนเนี้ยมันก็จะ loop ในตอนท้ายอีกสักสองรอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออ
เพราะแบบความจริงเนื้อเพลงนี้มันมีความขี้เล่นมากคือในส่วนของด้านเนื้อแฮมจะเป็นคนรับผิดชอบหมดเลยเพราะว่าแฮมเป็นคนชอบเขียนเนื้อมาก
เราเอง อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วแฮมจะชอบใส่แบบอะไรแบบ
ครับ
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยแหละค่ะใช่
ความเป็นเหมือนกิมมิคเป็นแบบกวนๆอะไรแบบนี้อะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วปกติเป็นแบบมีโน้ตบุ๊กไหมฮะหรือในโทรศัพท์ที่ไว้โน้ตเวลาทำเพลง
โห เยอะมาก
จดที่ไหนเออเขียนหรือพิมพ์
คือแฮมจะเขียนในสมุดก่อนแฮมจะมีเขียนเลยว่าแบบ songwriting เป็นสมุด
อ่าโอเค
แล้วแฮมก็จะเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปุ๊บพอแฮมรู้สึกว่าโอเคได้แล้วแฮมก็จะเอามาลงโน้ตอีกทีหนึ่ง
ครับ
พอลงโน้ตเสร็จปุ๊บแฮมก็จะเหมือนส่งไปให้แบบทางค่ายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโน้ตแฮมก็มีแบบหลายเวอร์ชันมากจริงๆ
อืม
ว่าแบบเออเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้สามารถถามพี่ก๊อฟได้ <laughs> ได้ lyric แบบหลายเวอร์ชันมากของแบบ
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
เนาะ มันก็เกิดจากการที่เราได้แบบทำเก็บความคิดอะไรต่างๆไว้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมแล้วพอถึงเวลามันก็สามารถหยิบออกมาใช้ได้
ใช่ค่ะ
แล้ว ตอนนี้เป็นซิงเกิลที่4ไหมครับประมาณ 4ซิงเกิลที่4แล้วโหปล่อยกันออกมาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็กระแสมันดีเนาะเพลงจริงๆคือจะปล่อยเป็นอัลบั้มป่ะครับ
สี่ค่ะ ใช่ค่ะ เพลงจริงๆใช่ค่ะก็คือ ปีนี้จะมี plan ที่จะทำอัลบั้มอยู่แล้วแล้วก็แบบเพลงซิงเกิลทั้งที่ออกมาทั้งหมดสุดท้ายจะได้รวมเป็นอัลบั้มค่ะใช่
อ่า อืม อ่าฮะก็น่าจะปลายๆไหมครับปลายปีหรือว่า
คิดว่าน่าจะ Q Q3 Q อืมใช่ค่ะ
Q3 เนาะ ก็ถือว่าเป็นการคิดที่แบบเหมือนกลับไปเป็นแบบ เรียกว่าอะไรการทำเพลงแบบเมื่อก่อนคือปล่อยซิงเกิลแล้วก็มีอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
เพราะเรามีของที่มันรออยู่ที่มันอยากจะให้ทุกคนได้แบบฟังเนาะหลังจากนี้ต่อไปเพลงจะแบบ
ใช่ค่ะใช่
upbeat ขึ้นนิดนึงหรือจะประมาณ mood นี้หมด
เพลงต่อไปก็อาจจะ spoil นิดหน่อยว่าคือมันก็จะมีความแบบ โยกขึ้นหน่อยอีกนิดนึงใช่ค่ะใช่
โยก อย่างนี้เลย
สนุกขึ้นหน่อยสนุกขึ้นหน่อยใช่
อ่ะ มากกว่า Pretty Dirty
มากกว่า Pretty Dirty ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
อืม แต่ก็มี groove ขึ้นมา
สุดๆแต่ว่าใช่มันก็จะสนุกขึ้นหน่อยค่ะ
ครับ โอเค จริงๆฟังเพลงอะไร
แพมเหรอคะ
แพมชอบฟังอะไรเป็นสไตล์ก็ได้ครับเป็น genre ก็ได้
คือแพมอะส่วนตัวแล้วนะคะคือเป็นคนชอบฟังเพลง แบบคือแพมฟังหลากหลายมากแต่ว่าถ้าจะฟังบ่อยที่สุดคือ Gracie Abrams
โอ
ใช่ค่ะคือในด้านที่แพมชอบ
้
Gracie มากเนี่ยคือเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นสาวน้อยที่ relate กับเรามากเลย
แล้วเหรอฮะ
อะไรเงี้ยค่ะแบบในด้าน lyric ของเขาแล้วก็แบบวิธีการร้องของเขาอะไรเงี้ยคือเราถือว่าแบบเป็นแฟนของเขาเลยอะไรเงี้ยแฟนตัวยง
อืมอืม
number one I love you so much
ได้ไปดูไหมครับ
ก็ไปค่ะเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไปมันเดือนหน้า
ทันไหม ไปฮะ อ๋อไปดูที่ไหนครับเล่นที่ไหน
<laughs> ใช่ ใช่ ก็
สักที่
จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้
เพราะว่าในบ้านเราอ่ะเต็มเร็วมากคือพี่
แต่ว่า อ๋อใช่ค่ะใช่
มี ลูกของรุ่นพี่คนหนึ่งน้องอายุประมาณ16-17บอกว่าเนี่ยคืออยากดูมากจองบัตรไม่ทันสามารถไหมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยยังว่าเอ๊ะทำไมเพลงเขาเข้าไปหาเด็กๆในวัยนี้ได้
คิดว่ามันน่าจะมีความแบบว่าแบบ
เออ
high school girl ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือแบบมัน
อย่างที่ เราโดน
relate กับผู้หญิง
แต่ก็ไม่ใช่แบบโอลิเวียโรดริโกที่แบบเย่เย่เย่อย่างนั้นึ่
ที่ฟัง ซ งโอลิเวียกับเกรซี่เขาก็จะมีมุมที่คล้ายกันด้วยในบางมุมนะคะคือทั้งทุกคนเป็น
ครับ
เด็กสาวที่แบบว่าเด็กสาว high school ที่มีความรักแบบ ทุกคนอะชอบเพราะว่าเหมือน เออ ก็บอกไม่ถูกอะคือเหมือนแบบว่าเขาทุกคนก็จะมีความเป็นลูกสาวของ Taylor Swift อีกทีหนึ่ง
อะไรอย่างนั้นน่าต่อกันมา
ใช่อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ โอเคมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมมีอะไรอยากจะ spoil เราเพิ่มไหม PAMI ครับวันนี้ได้มาคุยถึง Pretty Dirty เป็นซิงเกิลล่าสุดเพิ่งปล่อยออกมา2 week 400,000แล้วแล้วจะไปอีก
400,000แล้วโว้ย
400,000 วิว
400,000แล้วเว้ยพอดีโดนพี่หมูจ้างมา
เฮ้ยนี่เราไม่ได้เข้าเฮ้ย เราดูคำถามมีใครถามอะไรมาไหมเนี่ยครับเลยไม่เห็นเลย มีไหม
400,000แล้วโว้ย
400,000 แล้วโว้ยเนาะเออมันเป็นความรู้สึกที่แบบ yes
ใช่ค่ะคือแบบว้าวสุดยอดไปเลย
อ่าฮะ
ดีใจค่ะก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยไปดู Pretty Dirty นะคะก็อยากจะฝาก Pretty Dirty ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย Pretty Dirty ก็สะกดขึ้นมีขึ้นให้ดูไหมคะหรือว่าให้สะกด PITYDIRTY นะคะ Pretty Dirty ลอง search ได้เลยแล้วก็สามารถ stream ได้ด้วยใครสนใจก็ไป
อืม
stream ได้นะคะก็เพลงนี้ฟังชิลๆบนรถก่อนนอนหรืออะไรอย่างงี้ได้หมดเลยค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
ดูมิวสิกวิดีโอเลยอาจจะอยากไปทะเลเลย
โอ้ยแต
ร้อนจ๋าเลยไหม่
เรื่องมิวสิกวิดีโอนี้คือสุดยอดไปจริงๆค่ะคือมันเป็นงานครอบครัวค่ะ
จี เป็นไงครับ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไม
คือในจุยซี่ของเราเนี่ยในค่ายเราจะมีกันแค่แบบว่า 8-9 คน
อืม
ใช่แล้วก็เหมือน
ทีมเสียงทีมภาพทีมแบบ
เราก็มานั่งแบบโอ๊ยเดี๋ยวเราทำ MV กันเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่ามานั่งแบบคุย
เออเออ
ref คุยทุกอย่างแล้วก็ ก่อนได้พี่หมูทุกคน แบบว่าอีกตามเคยคือทุกคนมีหน้าที่จัดแจงของตัวเองแล้วก็ทำกันเองออกมาคือสุดยอดมากจริงๆค่ะทีมจูซี่เนี่ยหนูแบบคือความจริงค่ายเราเป็นมีความแบบงานครอบครัวนิดนึง
อ่าฮะ อ่า
เราก็จะแบบอบอุ่นอบอุ่นเติบโตกันแบบเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
ซึ่งก็ดีไง เนาะอะไรที่มันเป็นครอบครัวมันไม่ได้เยอะมากเวลาคุยอะไรกันมันสามารถจบได้แบบว่าใช่ป่ะก็
ใช่ค่ะใช่ซึ่งแบบ
แลกเปลี่ยนความคิดไอเดียต่างๆเนาะ
ซึ่งดีมากด้วยแล้วก็ไปถ่ายที่ความจริงนั้นคือหาดทรายน้อยนะคะ
อืม
ที่ไปถ่าย
หาดทรายน้อยอยู่ที่ไหน
หาดทรายน้อยตรงหัวหินค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้แต่มุมแบบได้เลยนะสีแบบว่า
โอ้โหพวก พี่เขาก็หามุมกันเก่งมากด้วย แล้วแบบไอเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบช่วยกัน
มันก็ไปกับเพลงดีอะนะด้วยแบบว่า
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะความจริง Pretty Dirty ได้
ไม่ต้อง
MV ช่วยเยอะมากมากๆจริงๆด้วย
อืม ภาพด้วยสีนะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ต้องมีขี่มอเตอร์ไซค์อะไรกันแล้วโอเค
อ๋อก็ตอนแรกคิดว่าจะขี่มอไซค์นี่แหละค่ะแต่ว่าทุกคนบอกว่าแพ
<laughs> ต้องจะมี
มทำเพลงตอนเช้าบ้าง <laughs> คือแบบ MV แทบจะทุกตัวคือกลางคืนหมดเลย
อ๋อ
ขอโทษค่ะกลางคืนนะคะแล้วแพมก็แบบอ๋อแต่แพมฟังไงก็กลางคืนนะแล้วแบบพี่บอลที่เป็นทีม art นะคะเขาก็บอกว่าไม่ตอนเช้า ก็เลยแบบโอเคเชื่อใจพี่เขาสักครั้ง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวจะเช้าบ้าง
แล้วก็นั่นแหละค่ะผลของการเชื่อใจผู้ใหญ่บ้าง
นี่ก็กลายเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน Pretty Dirty จาก PAMI ยังไง ติดตามได้ที่ไหนครับฝากได้เลยทุกคน
ฝากได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ฝากเพลงได้เลยทุกช่องทางเลย
ก็ทุกคนสามารถติดตาม Pretty Dirty ได้ทางYouTube นะคะ PAMI นะคะสามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะแล้วก็สตรีมมิ่งได้ทางช่องได้ทาง Spotify Apple Music ทุกอย่างสตรีมมิ่งได้หมดเลยและถ้าใครสนใจแฮมก็ฝากติดตามแฮมใน Instagram PAMIGAX เปมิกา X นะคะไม่ใช่ PAMIGAX นะคะขอบคุณค่ะทุกคน
<laughs> พี่ก็แก๊กอยู่เหมือนตอนแรกว่าเอ๊ะไม่น่าจะแก๊กซะพามิกาพามิกา
อย่าแก๊กนะคะ พามิกา X ค่ะใช่
X ปรบมือให้เลย เอาใจช่วยนะครับ PAMI นะครับนี่คือศิลปินจาก Juicy Record นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็นศิลปินไทยแท้เลย แล้วก็ทำเพลงมาเป็นสากล เอาใจช่วยกัน ก็ในคลื่นเดี๋ยวก็จะพยายามเล่นเรื่อยๆแล้วกัน
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ได้ยินดีมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทีมมากเลย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้อ่ะฟัง